วันที่ 14 เมษายน 2565 นายภัครธร เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ณ จุดบริการประชาชนทางถนนและทางน้ำ ในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรี จุดตรวจหน้าดับเพลิงบางทราย ถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองชลบุรี และสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 โดยมีนายสุคนสุวรรณศักดิ์ศิลป์ นายอำเภอเมืองชลบุรี นายรุ่งเรืองศิลป์ วงสายทอง นายกเทศมนตรีตำบลบางทราย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ จากนั้นนายภัครธร เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมคณะและหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ไปยังท่าเรือเกาะลอยศรีราชา เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน จุดบริการประชาชนทางน้ำ โดยมีนายดงพล รุจิธรรมทัศน์ นายอำเภอศรีราชา นายฉัตรชัยทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มอบนโยบายให้ประชาชน นักท่องเที่ยว ได้รับความสะดวกสบาย และปลอดภัยในช่วงเทศกาล ซึ่งเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บริการประชาชน ให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยอย่างที่สุด และขอให้เจ้าหน้าที่และประชาชนที่สัญจรในช่วงนี้ดำเนินการตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งในช่วงของเทศกาลจะมีบรรดานักท่องเที่ยวพากันเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเกาะสีชังเป็นจำนวนมาก
เนื่องในโอกาสเดือนเมษายนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนของปีใหม่ไทย ในส่วนของจังหวัดชลบุรีนะครับเรามีการรณรงค์ให้ พี่น้องประชาชนในส่วนราชการต่างๆเนี่ยหันมาสวมใส่เสื้อผ้าลายดอก เพื่ออนุรักษ์มรดกไทยนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพวกเรา ต้องเจอกับภาวะของโควิดอย่างต่อเนื่อง นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ทางรัฐบาลก็ได้ผ่อนคลายนะครับให้มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมประเพณีต่างๆแต่เราก็ยังขอร้องพี่น้องประชาชนอยู่นะครับว่าขอให้งดในเรื่องของการสาดน้ำเพราะว่าการสาดน้ำนั้นอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดจากคนที่ป่วยไปสู่คนไม่ป่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับก็ฝากยังทุกๆคนนะครับว่าในช่วง เทศกาลปีใหม่ไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยท่องเที่ยว ด้วยความระมัดระวังยังคงต้องระมัดระวังตัวอยู่ นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ออกมาท่องเที่ยวออกมาสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยความสุขแล้วก็เป็นความสุขที่ต่อเนื่องยั่งยืนนะครับ ในโอกาสปีใหม่ไทยนี้นะครับผมขอถือโอกาสนี้ กราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดชลบุรีอันมีพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลสิรินาถนะครับที่เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนคนไทย ตลอดจนพระบารมีของบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ พระบารมีของพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขอได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรี และพี่น้องประชาชนที่เดินทางผ่านหรือเข้ามาในจังหวัดชลบุรี ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขและปลอดภัยทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ